ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook ทุกท่าน วันนี้ก็มาอัปเดตครับผม อัปเดตอาการ ที่ว่า จาก EP ที่แล้วเรื่องของกาแฟ ครับ กาแฟเป็น ของดีจริงๆ พี่น้องเอ้ย สุดท้ายผมก็ยอมแพ้ครับ ต้องมาดื่มกาแฟต่อไป ตอนแรกก็ ว่าจะเลิกดื่มเนาะ หยุดมาได้6วันครับ เป็น6วันที่แสนจะทรมาน ทรมานจริงๆพี่น้องเอ้ย ปวดหัวครับ ทั้งเวลานอนเวลากลางวันปวดหัวหนักหัวตลอดทั้งวันเลย ตอนแรกนึกว่า 3-4 วันจะทุเลา ไม่ใช่เด้อพี่น้องเอ้ย6วันนี่ก็ยังปวดหัวหนัก หัวตึมตึมทั้งวัน สุดท้ายเลยยอมแพ้ครับ ซื้อมาดื่มซะโอ้โห พอดื่มเข้าไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยอาการทั้งหลายทั้งปวงนี่มันหายไปจริงๆครับ ไม่ถึง20นาทีนะครับดื่มเข้าไปเนี่ย อาการหนักหัวปวดหัวเนี่ยแบบหายโล่งไปเลย ผมอดมาได้6วันอ่ะ6วันที่แสนจะทรมานปวดหัวทั้งวันแล้วก็หัวนี่ร้อน ครับ กาแฟนี่มัน ร้ายแรงจริงๆ แต่มันก็ดีจริงๆสุดท้ายก็กลับมาดื่มครับพี่น้องครับถ้าใครดื่มประจำก็ ไม่อยากทรมานก็ดื่มต่อไปนะก็ไม่มี อะไรต้องซีเรียส <laughs> ผมมาลองดู หาประสบการณ์ดูว่าถ้าไม่ดื่มเนี่ย มันจะมีอาการยังไง นะตอนนี้รู้แล้ว รู้ซึ้งแล้วครับตอนนี้ เลิกบุหรี่เลิกเหล้านี่มันยังง่ายกว่าเลิกกาแฟอีกครับ เพราะว่าบุหรี่ผมก็เลิกมาแล้วคือไม่สูบไปก็หยุดไปเฉย เหล้านี้ก็ไม่กินก็ได้ นานๆกินทีก็ไม่เป็นไร แต่กาแฟนี่ครับพี่น้อง ดื่มทุกวันครับ ถ้าไม่ดื่มปุ๊บนี่จะรู้ทันทีแล้วอาการปวดหัวเริ่มมาแล้วบับ บับ บับขึ้นมาแล้วหัวร้อนมึนงง ครับ ถ้าใครจะเคยดื่มมาละ 2-3 แก้วนี่ยิ่งหยุดไม่ได้เลยครับ อาการปวดหัวคุณจะรุนแรงมาก 4-5 วันก็ไม่หายของผม6วันครับ6วันผมทนไม่ได้ผมก็เลยไปซื้อมากิน ก็อัปเดตอาการนะครับ ผลของกาแฟนะพี่น้องนะมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> กินแล้วก็กินไป <laughs> ยอมแพ้แล้วครับ <laughs>